ค่ะทุกคนแม่บีนะคะแม่บีอีสาน USB USA ไม่เจอกันนานเลยนะคะสบายดีไหมเอ่ยก็วันนี้นะคะเป็นวันครบรอบวันเกิดเจ้าเลี่ยมนะคะครบ7ปีพอดีแม่บีก็เพิ่งเลิกงานมานะคะก็เลยกะว่าจะแวะเอาลูกโป่งนะคะที่ร้านดอลลาร์ทรนะีเนาะก็ประมาณว่าร้านทุกอย่าง20บาทบ้านเรานะคะทุกคน จะเอาไปให้เจ้าเลี่ยมตอนที่ไปรับที่โรงเรียนเนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อลูกโป่งกันเลยและหลังจากนั้นนะคะตอนเย็นจะทําการฉลอง Birthday, เบิร์ดเดย์เล็ก,ลกๆน้อยให้เจ้าเลี่ยมนะคะแล้วก็มาเปิดของขวัญกันนี่นี่ค่ะทุกคนนี่ลูกโปง่งเดี๋ยวเราจะหาที่มันเขียนว่า uh, happy b i r บิ d a y เนาะโอเคค่ะทุกคนเอานี่ประมาณนี้ เดี๋ยวไปเช็คเอากันบรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ยคล้ายๆทุกอย่าง20บาทบ้านเราอะ่ะโอเคตอนนี้แม่บีก็มาอยู่ที่หน้าโรงเรียนนะคะมารอรับสองลิงเนาะเห็นเด็กๆเดิดดนออกมาแล้วทุกคน สวัสดีค่ะ <laughs> <quaad laughs> this, this is a basic day about planting a tree. I got a tree from Mrs. Valley. สวัสดีครับสวัสดีค่ะ slice the camera cameraman's cakes. <laughs> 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 you brought the ดู mould, ด úa, สิแม่ดูท้ายรถสิแม่มีอะไรให้เลียม uhm> หันไปข้างหลังนูน่นแฮปปี้เบิร์ดเดย์เร็วๆอ่าแฮปปี ah, oh, ้เบิร์ดเดย์สวัสดีครับหรือยังลูกเลียมสวัสดีครับยังสวัสดีครับหรือยังสวัสดีครับนี่แฮปปี้เบิร์ดเดย์วันนี้เลียมอายุเท่าไหร่ลูก อันนี้อะเร์ s ครับแม่โอเควันนี้เรียมอายุเท่าไหร่ลูกเจขวบเจ็ดขวบโอเควันนี้เรียมอยากกินอะไรเบิร์ดเดย์ปีนเน่ ไม่ไม่ได้ทานไก่เฟืออีกแล้วหรอเราเพิ่งกินเมื่อสองวันที่แล้วอะไรอีกอะไรอีกพิซซ่าพิซซ่าโอเคหรอไอ Hello. bye and then I'll sign the big police officer shops. Oh! Grandmama! Yeah. คุณนี่จักรยานใหม่นะแดดี่พาไปซื้อเมื่อวานเอาไปโชว์คุณย่าแล้ว It e นะ Yes he y ู s he got it yesterday yesterday. Brian took him to i y a and then he picked which one he want It got but gears got you six How e change it are you mom Yeah

No, uh, <laughs> after when we, yeah, yeah. Oh, no, I can't stay, honey. I wish I could. Oh, it has to be somewhere at five o'clock, I believe at four thirty. I wish I could, sweetheart. Open it now. Okay, okay. What do All you right, say, Liam? A uh, bunch of books, four books. <laughs> we gotta open else. What else is in there? All right, <laughs> I'm uh, so yellow. Uh, A lot of books. Something you can do out here. Ah, a car it got free so batteries mm-hmm what do you say the yeah. Yeah, thank you group get hack controller yeah liam thank you like keep getting my hack too. you you thank happy. you grandma I mean, มีทั้งหมดหกเกียร์มันไปครบทุกเกียร์ยังอ่ะรอบสนามรอบบ้านเนี่ยอ่ะไปไม่ค่อยเออเลยอันนี้เกียร์สองอ่ะโอเคเดี๋ยวเอามาแล้วรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเกียร์สองรอบนี้เกียร์สอง ก็จะกบโเกี่ยวไปคับเรียมเอ้ย,ย <c oughs> วันนี้เราก็สั่งพิซซ่ามาให้เจ้าเรียมนะคะเพราะว่าเจ้าเรียมบอกอยากกินพิซซ่านะทุกคนโอเค อันนี้ก็เป็นพิซซ่าก็เราออเดอร์แล้วเขาก็จะทำไม่ให้นะคะแล้วเราก็จะไปรับเอาแล้วก็เอามาอบที่บ้านเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าชีสนะคะที่เจเลียมชอบส่วนฝั่งนี้ก็เป็นฮาวายเอียนที่ลูน่าชอบ No. So, so, yeah, so, so, it. so it looks like okay. so it looks like on the shoe you tie it like that so it stays on forever. Yeah, have be dizzy. happy birthday to you today at school. They they did it, yeah, because uh they uh if you tell like the teacher it's your birthday, uh they at lunchtime Everyone will everyone at lunch will sing it sing happy birthday to you. That's right. I will like in chicle, okay. all right here we go. One, two, three. Happy birthday to myself. Happy birthday. Happy birthday dear Liam Happy birthday to you Make a wish ไม่ทันแล้ว Happy birthday Seven years old Yay Liam อายุเท่าไหร่ลูกเจ็ดวค็ณแลีก็ Liam ก็ big kid แล้ว big kid แล้วคุณเน่ what slice do you want? Ooh. Uh four pieces for everyone. <laughs> I really want... Like this too big. I really want the balloons though. That's something. Yeah. What do you want Liam? Ooh, birthday boy. Go. Yeah. I want this part, Daddy. There's a pizza on it. Liam. Cake I can't นั้นของ

ครับเอาเปิดดูซิข้างในมีอะไร I think it's money again It's money again it s Money Fifteen ไหนแม่ดูสิเขาส่งเช็คมาให้เหรอ1 i f t e e n dollar Fifteen dollar okay f อีกแล้วเออให้ด addy เอาไปคืนเงินให้นะลูกโอเค so next อ่า you gonna open this one first Ooh, yeah. Minecraft Uno oh, it's Minecraft Uno oh, Minecraft doodle! Okay. Open this one. Na. Come on. Open it. Come on. Mm. Oh, I think it's a Lego set. See that. And look. Yeah, I'm going to tell. Minecraft. Oh, Lego. you're so lucky. I want a Minecraft too. Yeah, yeah, I've seen this one before. Have you seen oh. it before? Lego. No. Here's some stuff. You get อ oh oh uh ่าหะอ่ากองนี้ที่นี่เปิดกองนี้ bod relствен ned the all yeah. at Hey, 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 hey! ย uh, uh ังไม่หมดเลี่ยมยังมีอีกอันหนึ่งเอางี้ชอบไหมโอ้ ชิคเก้นเฮตอะไรลูกรู้รู้ไหมมันคืออะไร Yes Yes You put your Pokemon card in there There n i n g t Happy t h a birthday ครับชอบไหม Happy No Happy birthday แม่ขอบคุณครับแม่กับแดดี้ยัง g r e ครับเออ Happy birthday ลูกสุขสันต์วันเกิดนะครับ We're doing that later. Puddle. Puddle. Also, you got a National Geographic on your birthday today. I got one! Oh, fire No way. No so way you know? have these. No Any way you get these. Good night. Oh, coffee and coffee. Oh, you got water energy. Oh, my God. This is crazy cool. Punch what about Me to V? Me and Nick. Could I defeat that guy? อ๋อรูนา่าเลี่ยมขอบคุณครับขอบคุณค่ะก่อนลูกเราจะไปแล้วเรีบเจอยังขอบคุณค่ะแด้ค่ะขอบคุณค่ะโอเคบายบายแฮปปี้เบิร์เดย์ครับบายบายค่ะบายบายคิงวิลล์บ๊ายบายบายบายคิงว